แต่ว่าเดี๋ยวว่าวันนั้นวันนี้ตัวได้เดี๋ยว
ปีนิ้วกันนี่แล้ว
นิวแต่อันเล็กมาเลยนะสัมผัสว่า วันนี้จัดบัตรอะไรแต่นะ
ตัดไม่ตัดมา
เราจองเราจองไหนว่านิวเลี้ยง อย่าได้มากันนะบ้านกันว่าน
เดี๋ยวไปแล้วง่าย เรื่อง
เปลืองกันว่านกัน
เดี๋ยวเลย
เอาเลยเอาไปเลย
ได้ได้ของกูได้ไหม
เดี๋ยวบึ้มบึ้มบึ้มตัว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 เออตัวเดียวที่
เอามันไม่ไม่เครียดแล้วปุ้มไม่ลง
ไม่ผมเจ็ดเดียวที่มาเองก็ใช่ไหม ไปที่เจ็ด บึ้ม
ใต้แว่นครับผม ของเจีย ของเจียมา โอ้ อย่าไปตัด อีปูมกองเจีย
แล้วผมจะได้ไล่ก็ทำไมได้แบบนี้
เนี่ยได้เหรอจุดนี้เสื้อเมื่อกรรมการเลย เสียนิ้วจัดให้ โจมาทีนี้ต้องเล่ดี คุณหมอ โอ้ พี่โตได้ลงมาเต้น
ได้ลงเลย
จุดนี้น่ากลัว
อย่าลืมเสื้อตัวนะ
จุดกระปังเลยนี่ โอ้โห
ผมมีเสื้อหัวนี่
ผมไปตัดอ้ายเดี๋ยว
มามามา มา
โอ้ข้าประจำข้าประจำ ลองมาเดียว เป็นไหนลงไหม ไหนลงไหม ใต้คนเจคนมา สปอนเซอร์ใหญ่เลย โอ้โห เอาจนได้นะลูกตอน จุดนี้ก็ประจำ กดดันนะอุ้ยจังจุดนี้ ได้ดิ
ไป ไปเร็วไป ไป ไปเร็วเข้ามาเร็วไป ปึ๊บ ไป เข้ามาเร็วปึ๊บ ไปปึ๊บ
เสียนนกเสียนนกเหี้ยจัง เสียนปองได้ลงไหมครับ
ไม่ครับ
กลับมาตีไรครับ
มามามาอุ่นก็ตัวที่บ้านครับ
<laughs> จุดนี้คือไอ้นู ตอนนำลักเจ้าตาน้ำ เดี๋ยวผมไปตัด จะไปตัด เสียนิ้วเขากี่ตัว
ไม่กล้าครับไม่รู้ครับ
อนุไปมาที่ก็กิน เอาไปจับกันได้นู่นนู่นได้หยิบกันได้กันได้เลยไปตรงนู้นไป
ไอ้ผมยังโลน
เอาจ้าจับก่อน
จับมาเลย
เบิกเดือดตัดก่อน
ข่าวด้านก่อนเนาะ
เมียหมดแล้ว
ไอ้โต
ฟัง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 
ไอ้โต ไอ้โต
เราจะแปดแปดเลยเนี่ยเตี้ยว
แปดแปดเตี้ยวน้องเตี้ยว น้องเอาน้องเตี้ยว
ใครจะเป็น
น้องเอาด้าน
มาจับที่ไว้
เอาเตี้ยวเอาเอาหยิบไป
นกกันนะครับนกกันนะนกกัน
รับเอาด้านเหมือนกัน
นกกันกับตัวเดียว
เออ ได้น้อง
สิบเก้าหมด
หมดหมด
หมดบังได้
มานี้มานี้เลย
เอารับรับ
ได้ลูกที่
จับเลยจับเลย
ปุ๊บได้ลูกที่ปุ๊บ
ไหนเนี่ย
นี่นี่ตานี่ตานี่นี่ดูดูเลยเขาก็ปุ๊บมาอยู่หลังเลย
เจ็ดเจ้นิว
อ้า
นิว
นิ้วไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
เจ็ดเจ้เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
เอาไอ้นุกเอาไปรับ
เออปุ๊บปุ๊บได้ลูกปุ๊บได้ลูกเก้าร้อยปีเก้าสิบปี
นุกจับตีมือ
เอานุกจับเร็ว
ไอ้ทุ่มทุ่มยึดตามยึดตาม
ไปไม่ปื้อ
อย่านิ้วไล่บ่อยแรงจ้าตกปี
แม่งโอเค
ไม่ได้ต้องไม่ได้ไม่ได้
แม่ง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 
จะดับเร็ว
แม่งแม่ง
แถวไปเร็วโอเคโอเคโอเค
แม่งมาตีแล้วนะแม่ง
มาจำจำจำเบอร์บางที่เจอมันเต้นั้น
ไม่มีกล้ามนะไม่มีกล้าม
ได้เบอร์โอเคไหม
ไม่มีกล้ามนะ
ตามตามไปก่อน
กล้ามนะ
เจ็บเลย
กันไว้ก่อนก่อนไปกันไว้ก่อน
โอเค
ตู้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 
บอกเบอร์บอกเบอร์เพื่อเปลี่ยนเจอ
สามแปดสามแปด
สามแปด
กูยิน
สามแปดกูยิงกูยิงเจ็ดกูยิง
เฮ้ยเอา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 ติดเต้นั้นจำเจอได้
โอ้รถเร็ว
เอาเอาไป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 
มันจะเหยาเว้ย
เอาได้แกจะไปกูเหลือไว้ก่อนนี่สี่สิบ
กาต้าสิบปีหญิงรัก
ไอ้จิ้น
เก็บเก็บตะโกนเต้น
เต้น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 คนเราเร็วได้ลูกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้แต่งนักนั่น
กูเป็นลมแล้วลูกนกเอ้า
เบอร์แปดเบอร์แปด
เบอร์แปด
เออจะ
นก
มันจะรับเลยไปเลยรับเลยไปเลย เรียกกี่ตุ้งเลยกัน
ตามตามตาม
อาดิมา
อ่าดีบ้าดีบ้า
ของกูเอง
โอ้เล็กเลยมามาไม่ไม่ไม่ก็บีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าพูดเลยเนาะ
เม็ดเลยไหมสิบเล่ สิบเล่สิบเล่
ด้วน
ด้วนอ่ะด้วน
ด้วน
เออ
เรียกกี่ตุ้งเลยกี่ตุ้ง เรียกกี่ตุ้ง
ทุกเดียวทุกเดียวทุกตาย
ด้วนแมวเดี๋ยวด้วนแมว
เนี่ยไม่เดี๋ยว
ไม่ได้ครับอยากเต้เลย
เนี่ย
เต้ตัวตุ้ง
หกเล่ของใครอันนี้จับไม่ไหม
จับไม่เลยจับไม่
ไม่มาไม่มา
จับไม่เลย
แมวเดี๋ยวมา จับไม่จับไม่จับไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับไม่
อีเบสอีเบส
นิ้วนิ้วเรา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปรับไปรับที่บอยกันเดี๋ยวบอยกูแม่หน้าเดิมกูแม่หน้าเดิม
เล็กลงที่เล็กลงที่
เอ๊ะ กูแม่หน้า
จัดได้ไหม อันนี้อันนี้วิตามินอันนี้วิตามินก่อนเอามาให้เดี๋ยว ส่งปุกอันนี้ จำไว้กันก็ได้นี่นะเดี๋ยวเอามาให้
ประกาศก่อนเอา
เบอร์ห้าโกนู
โอ้ดู
เบอร์ห้าโกนูนายนี่หนอก
เจ็ดตัวนะเกี่ยวไหม ยังไม่ได้กินเลยเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
เจ๊ก็ต้องนอกร่ามเจ็ดไม่ปืนโบตีนี้ไป
รับรับเจ๊เราไม่รับทีเล่นนะ
ขึ้นบนนะครับ แรกครับ หนึ่ง สอง สองดอกครับผม สามศูนย์ หนึ่งดอกดอกหลังหน้า สอง สามครับสามครับ หนึ่ง
โจ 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 โจ
สอง หนึ่ง สอง สามสำนวนเต็มเต็มสามดอกครับ
เดิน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 
ยังครับ
เร็วเลย
หนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
ดอกเดียว หนึ่ง ควิดจบควิดเกลียว สอง สาม สามดอกครับ กลมกลมดำ หนึ่ง สอง จำนวนเต็มเต็มครับ สองดอกครับ หน้าขันครับเอาไหม
เอาละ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 
หนึ่ง
ตรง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 เร็วตรงตรงเร็วเร็วเร็วตรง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 เร็ว เฮ้ย ตรงก่อน
เร็ว บึ๊บ บึ๊บ
เร็ว
ดอกเดียวอยู่นะ ดอกเดียว เริ่ม ยังไม่ร้องครับยังไม่ร้องนะ
ยังไม่ลองยังไม่ลองนึ่งอยู่เลยครับ
หนึ่ง สองสองดอกครับ หนึ่ง
ยกโก้
สอง สองดอกครับ หนึ่งสอง หนึ่งคู่ สาม สามดอก หนึ่ง สอง สาม สามคำ หนึ่ง
อืมนกมาโกน อืมนกมาโกน
ดุดดุดดุด ดุดดอกเดียว
นกมาโกนอย่างนั้นเลยนะ
หนึ่ง ดอกเดียวดอกเดียว
ตรง
สองดอกพอดีครับ
ไม่
สองไปย่าง สองไปย่าง
เปียก เปียกไม่
ไม่มีดอก
แต่ไปไกลวะมัน
หนึ่ง
เลือก
สอง กระจิ้วครอก สาม สี่สี่ดอกครับกระจิ้วครอก
ไอ้เรื่องเซ่ดอก
ฟรีครับฟรี ฟรีก่อนครับ
คุณมาไม่รู้ไง ซับซ้อนละ ไปรบป้องจบตัวนู้นพ้นอย่าลืม นี่ นี่
ดูนะ เริ่มครับ หนึ่ง
หนึ่งด้าหนึ่งด้า
ดอกเดียว
เดียว
หนึ่งยาวๆนะ
เร็ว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  เร็ว
สองสองดอกครับยาวครับยาวไม่เบิ้ลนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สองดอกครับ ไม่มีดอกครับ หนึ่ง สอง สองดอกครับ หนึ่ง สอง สาม สามดอก
มาเบ๊บ เบ๊บ หนึ่งมาเบ๊บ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 เฮ้ย บุญ เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่ง
ตรงมาเบ๊บเร็ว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 ตรงตามมา
ดอกเดียว อาบแดด ฝรั่งครับฝรั่ง อาบแดดครับ ตัวต่อไป
เงิน เงิน
เริ่มหนึ่งครับปลายปากนะ
เงิน เงิน
สอง
เงินเร็วเงินเงินสาม
สาม
สี่มาเร็วเงิน เงิน เงินสี่
สี่
เงินหามาเงินเงิน
ห้า
ลงมาลงมา
ห้าดอกกับปลายปากเป้ครับนะ หนึ่ง สองตัวนี้สำนวนเต็มเต็ม สองดอกครับ
กิน กิน กิน
หนึ่ง
ตรงเร็วเร็วกิน กิน กินตรงเร็ว บึ๊บ
สอง
เข้ามาเร็วเร็วกิน กิน บึ๊บกิน กิน
สามครับ
ดัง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  ดังดังดังเร็วดัง ดัง
ยังครับยัง
ดัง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  ตัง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  ไอ้ตัง หนึ่งตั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 ง
หนึ่ง
ตัง ตังเร็วตัง
ดอกเดียว
เออ
ยังครับยังยังยัง
เร็ว เร็ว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 
หนึ่ง
บึ๊บเร็ว บึ๊บ
สอง
เร็วเร็วบึ๊บเร็ว บึ๊บ
สาม
เอาเลื่อย
เปรียบ ยังไม่ร้องครับยังไม่ร้อง ยังครับยัง ไม่มีดอกครับ ไม่ร้องครับ ทำเพลงเบิร์ดครับ เบิร์ดธงชัยครับ ไม่มีดอก ไม่ร้องครับ โนสกอร์ นากันครับ นากันครับ หนึ่งสอง สามสามดอกครับ ไม่เบิ้ลกับสามดอกครับ
เอาตัวเลยหนูดอก
ดอกเอาตัวเดียว
ไม่ทำไมตัวทำไมที่
หนึ่ง สอง สาม เอาตามดอกเอาตามดอกเกิดอีกตีตามเอา
ดอก ดอกเดียวไก่เหี่ยว เลือกตัวเดียว ไก่เหี่ยว
ตามดอกเกิดอีกตามเอา
เดี๋ยวเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับ
จับ
จับล็อกก่อนกับหนึ่งสองสามกับ
ไม่จับผมช่วย
จับจับเลย
ร่อง
ล็อกร่องนี่
ว่าคอยครับ
ว่าคอยว่าคอย
ไปกินก่อนเด้อ
หัว
ว้าว
กงดำ
กินก่อนเด้อ
มันมัน
ฟรี
พี่พี่พี่
กิน โอเคโอเค
จับพี่ดังครับ
พี่
ก็ได้จับกินเลย
เออไอ้กินไอ้กินเจ้ากินเจ้ากิน
นี่เหลือไปพี่ครับ
กิน
ลูกเจ้าฟรีตัง
กิน
เริ่ม
กิน กิน ปั๊บ กิน
หนึ่ง
ตรงเลยตรงเร็วกิน
หนึ่ง
กิน ปั๊บ
สอง
ก็มาเร็วก็มาเร็วปั๊บ ตามเร็ว
สองดอก
กลางแล้วนี่เนี่ย กลางนี่
ไปเลยไปเร็ว ไปเลยไปเร็ว
มัน
กลืนน้ำลายครับ ไม่มี หน้าขัน
มาเมม เมม เมม กันลงนี่เลย เจ็บไม่ลงคนกัน
ไม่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 เอา
เมม
หนึ่ง
ลงมาเมม เจ็บ
หนึ่งติดครับ สอง
ตาม
สาม สามคำกับ มันบางตั้งนิดนะ หนึ่งเต็ม สอง สามพอดี ฟรีครับฟรีฟรีฟรี
บอกก็บอกได้
หน้ากันหนึ่งดอกแล้วติดดอกลังนะ
เร็ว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  เร็ว
สองสองดอกมันยาว
เร็วจ้าเร็วจ้าเร็วจ้าหัวเร็วจ้าเร็ว
สามสี่ครับอันนั้นเบิ้ลครับสี่ดอก ยัง
เบากำปนกำปนอะไรเลยบาจริงนะกันลง
กันเร็ว
เราไม่ต้องเชื่อเลยไม่นานนี่ ไม่นานนี่แกกันเชื่อ
ไม่มีดอก
เลยไปกำปลีดอยู่
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง จำนวนเต็มเต็ม สอง ชัดชัดสองดอก สองดอก
ไม่มาไม่มาดันเลย
ไปถึงกันเร็วลงลงกันเลย นั่นเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวตัวนึง
ดอกเดียวดอกเดียวตัวนึงตัวนึงหลังวัน
เนี่ยเนี่ยติดตามตัวเลย
บาผมนะบาผม หนึ่งสอง